สำบายดีพี่น้องพบกันตอนเที่ยงว้ายเพิ่นได้เสือนำเพิ่นไปเพิ่นใส่เบิ่งเรียบร้อย
เอ้ยหนังบ่ได้มา
บ่ได้มา
เอาแล้ว
หัวไปสิไปดุแทนว่า ถามหาแต่เอื้อน้ำเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ย วานนี่ไปไสซะ เมื่อวานนี่ไปไส
แล้วมาเมื่อวาน
มาเลย
โอ้ยเอาอันเด้อ
มาบ่ได้มา
มื้ออื่นละเอาละมาเด้อมื้ออื่น
โอ้ยไผสิดุแท้ลีด
โอ้ยเอาละมา
อืม
เด้อ
น้องเดือนก็มา
ไปซื้อก็ได้เฮา
ไปซื้อหยัง ซื้ออ้ายพร้อม
มาลุม
มาลุ่มกูบ่ได้กินมาลุ่มมาลุ่มกูนี่
มาลุมมา
ป้าสุกี้นี่มา
หึ
ตุ้ยมาหน่อยดิ มันปึ้งเลย งามมาดิ
ได้ใส่เสื้อใหม่น้องหลีดอืม
ฮะ ทามอยู่ฮะ
บักลุก
ทาย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้เสืออะไรหายนะ
อืม
ถุงนี้
อุ้ย ไอ้นี่
ไอ้นี่
บักดุกหนาหลี
เอามาให้กูแน่หมกข้าวนั่นอีลีเอาข้าวให้กูแน่
หมักข้าวเลย
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครึมๆเมื่อน่ะคือบอกมาน้องเดือน
จับเองจับ
เมื่อหลีดออกมา
โอ้ซื่น อีหลีดออกมาป้าเฮาเว้ย
อืม
เมื่อไหร่มันตื่นมันออกตั้งแต่ดึกๆมึงเลยออกดึก
ถ้าบ่มีรถขี่บ่ มึงบ่มีรถขี่บ่เดือน กูขี่น้ำคนเลยค่ะ
มันบ่โหที่หาออกมาตอนใด
ขึ้น กินเถอะ ยังกับบ่ยัง อ้าเถอะมันเย็น
เอาให้มากินอีก ไม่หยำแล้วแล้วบัดกินนี่ เตะลงดินสัตว์ เอาใส่ปากมัน
เยี่ยมข้อมือ
จอมขี้ดื้อ
เออมันบอกโคก ผู้ลีดเป็นกาหัวใจอีกหมอน่ะ
ไล่ไก่เท่านี้ไล่ยิ่งมัน
ฮะ
ไล่ไก่เท่านี้ไล่ยิ่งเหรอไล่ไก่นะเพียงอ่ะ
เรายิ่งมาตัวนี้
อืมคุณไล่ยิ่ง
เก็บยังเนาะบัดนี้เนาะ ผักขะแยงใหญ่เลยพี่น้องเอามาตอนนั้นยังบ่ทันมีอยู่ พากันเก็บไปเฮ็ดหยังบัดนี้ หือ
เก็บไปยังเดือน อยากแล้วอันค่ะ
เก็บไปกินกับบักข้อบ่
เออ
ใครเคยกินจักเทื่อกินกับบักขามน้อยแต่เก่า
นี่นี่นี่
มันใหญ่งัวพี่น้องเอ้ย
ข้ามหน่อยในโก๊กของอีหลีจะก็มี
ไผก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังพี่น้องเซลๆอยู่ คือ หือ ใส่
นี่ก็มีเห็นไง
นี่ยังก็ใหญ่
เอาเดือน
เพิ่นสิมีใหญ่ๆเด้ผักกะแยง
เอาเห็นมือสาวเดือนเนาะ
พากันมาหยัง พากันมาหยังเคยเห็น
เอาน้ำมาส่งให้เขาเจ้ากิน เอาน้ำมาส่งให้เขาเจ้ากิน
เขาก็เลี้ยงงัวคือกันพี่น้องเอ้ยนี่หน้าน้องหลีดอันนี้ เฮาก็มาใหญ่งัวให้มันเล่มท่านนี่แหละ เด็กๆเลี้ยงงัว ไปเลยพี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงงัวพี่น้องเลี้ยงงัวกับเด็กๆน้องหลีดน้องเดือน น้องดูก็มาดำนา
จะทำนาไม่ได้เขายังนอน
แต่ว่าอัน มารับจ้างดำนาแต่ว่าเพิ่นจ้างมานอนนอนเอาเงิน
นอนน้ำมัน
ก็เลย
ก็ผมมาอัน
เขาเจ้าบ่มาแต่
ดับมาไทยสิครับมาฆ่าสิครับ
นี่แหละพี่น้องอยู่ตามเด็กๆเด็กๆบ้านนอกเขาก็สิประมาณนี้แหล้ว
ไทย
แต่ก็สิต่างกันจาก
ขอได้ยังนอน
ครอบครัวใดที่เพิ่นฐานะดีพี่น้องเพิ่นบ่ให้ลูกให้ ออกแต่ห้องดอก เล่นโทรศัพท์มือถือ
ขับรถเมือเองก็ได้นะ
นั่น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 
ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ บอน หาจริงๆบ่ถึง
เลี้ยงงัวไปนะพี่น้องปล่อยสามตัว
นักนักโต
นี่หลีดเหล็กไฟ
ไทยขาวเหล็กไทยขาวเหล็ก
นิ้วยังกระไดของมึง
เหล็กผู้สั่น
งัวมันสังเกตว่าใครนอนอยู่ห่มขามมาสั่น นี่
แหม่
อันนี้คือคนงานดำนาแต่ว่านอนพักผ่อน
หลักกินหมาค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง เดือนว่าดูหาเดือน นี่เบิ้งเบิ้งผักขะแยงใช้ว่าผักขะแยงใหญ่ๆ อ่ะลงบ่ได้
หาผักขะแยงใหญ่โอ้ย
ล่มเด้อมันหนักเด้อเด้อ
ขยะ เฮาเลยหยาน เบิ้งเบิ้ง นี่ผักแยงใหญ่
พากันได้อีหยัง
ผักขะแยง
เอาเก็บไปเหี่ยวว่ากระแยงแกงหน่อไม้ก็บ่ได้แกง
บ่เก็บไปกิน เก็บไปกินกับอันมะขาม
มะขามมะขอ
นี่มะขามมะขอก็กินได้สิกินให้เบิ่งอีก
กินให้เบิ่งดู กินกินใช้กินให้เบิ่งดู
อืมมีเจียว เบิ่งกินสิกินละละให้เบิ่ง
<laughs> เออกินละละ
ใช่มั้ย
กินเนิร์ดแหละ นางหลีจะกินแต่ว่ากันเยกลืนพร้อมเด้อ <laughs> กลืนเอา
พัก พักกะแยงมาค้าม
เออ
มันก็ยังหา
กินผักกระแยงกับมะขาม <laughs> เกลือบ่มี <laughs> แซ่บไหม
อร่อย
<laughs> กินไว้แล้วก็ไปกินเกลือน้ำลัง แซ่บไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เฮ้ยอะไรวะ
บ่บ่ตรงคำถามเลยแซ่บไหมอร่อยมาก
อือเรียบร้อยเบิด
หญ้าเขาเขียวงามนะพี่น้อง
เหนื่อยกินเลยกินอีกแล้ว
หืม
กินอีกแล้วกินแล้ว
บ่ว่าต้องกินมาค้ามสิเบิด
เออ บ่เบิดนะ กินอีกแล้วมึง
นี่ นี่
เจ้าคือบ่ทายแล้ว
งัวเขาก็จะตั้งปุ้นพี่น้อง ใช่ กินอีกเลย
เอากิน
เอ้ากินอีกแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ว่าตื่น แม่ตื่น
คนดำหน้าลุกมางัวน้อยเขาตื่นไว้เลยโอ้ย ตกอกตกใจเบิดงัวเฮาบ่ได้บ่ นี่ก็ มาขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย ขุดเองพี่น้องเอ้ย มากับน้องเดือนน้องหลีด
โอ้เอวขาดแล้ว
<laughs>
ก็เห็นบอหัวกับไปแบบนี้พี่น้อง
นี่ช่างหัวกระแป้ง
อย่างเงี้ยเป็นต้นจังสิ มันมีใบเลย
ได้หัวอีกช่าง ถึงอยู่เดือน ปีกอยู่ เออเป็นปีกเลยนี่เลย น้องหลีดถ้ากันได้ตัวหนึ่งจับเสียมก่อนมือพี่น้องเอ้ยเฮาขุดสร้างกัน ได้สามสี่ตัวโอ้ยเมื่อยเติบ
โต
ห้าตัว
ไอ้เชิงเลือดออก
เป็นเป็นหยังมันเดด มันปัก
นี่ ลูกบะเถอะ
ใส่บาทนี่
หูมันอยู่ทางที่
ใส่บาทนี่เอ้า ถึงบ่ถึงพี่น้องเบิ่งน้องหลีดเจอจักโตตัวตัวที่สองกำลังจะตามมาว่าซั่น มาเลี้ยงงัวอะไรก็เริ่มขุดจิหล่อเลยพี่น้อง
ว้าย
หนักลงของเลยมั้ย ยัง
น้องเดือนกำลังสร้างบ้านฮอดใส่เลยใส่ประตูใส่หยังแล้ว
เดี๋ยวเก็บเอา
ใส่แล้ว
คือว่าเจแสดกไปบ่ไปมื้อใด
ยกเอา
ถึงแล้ว ปีกบ่ปีก
ปีกไม่ปีกเด่น
อืม ปีกไหม
ไม่ปีกไม่ปีก
ไม่ปีกเลย
เดี๋ยวเลือดฉันก็ออก
หยัดลงโลกบ่ต้องปิดตีนมัน
ไม่หมดจริง
ใส่
ๆไม่ใช่
ใส่หูมันไปทางใด
คือหมุดอยู่ทางที่
ฮ้อนเต๋อพี่น้องขุดได้ดินทรายมันอยากเลิกแน่
หูจิหล่ออยู่ทางที่อะ แล้วหูจิหล่ออยู่ทางที่กัน คนไก่ตกแล้วเหรอ
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เออหนักไฟหนักใส่หรือเปล่า
เจ้าว่าขี้เข็บเขาไปลักกินแล้วบ่จัก
อืม เป็นหูจังปังอยู่นะ
อืม
อ๋อมันบ่ตัวปีก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นตัวปีกฮ่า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 
บ่แม่นตัวปีกค่ะ
บ่แม่นตัวปีกซ้ำ ไม่ใช่ตัวปีกซ้ำพี่น้องเอ้ย
อ่า อ่า
มันหักไหมไหม เยอะเยอะ
หัวของมัน
<laughs>
แล้วก็ยัดใส่ข้อ
อย่าใส่ของอย่าใส่ของไป ไปบอกสีเป็นแปดลีดบอกเขา บอกเขาหก
อ่านไม่เห็นเหรอ
นี่ไงท่านผู้ชมนี่คือควายจิหล่อ สิ่งที่เราตามหา แต่ตอนนี้น้องหลีดกำลังขุด
มานะ
เห็นหูมันเยอะยัง
เห็นแล้วแต่ยังไม่เห็นตัว
เห็นหูแล้วแต่ยังไม่เห็นตัวน้องหลีด ซึ่งอยู่ในดินทรายมันก็จะขุดถึง ถึงเติบ
ถึงแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
อ้าว หาว่าอ้าวหาว่า
ยังบ่ถึง
มันเดือดโพด
ต้องเสาะไปเสาะไป
เฉาะไปเฉาะไปแล้วก็ให้ไอ้เข้มโคตรแบบนี้
เออถ้าพูดถึงตัวนี้ พูดตัวปีกปีกตัวปีกปีก
ปีก
ยก
ปีกบ่
ปีก
ปีก ปีกใช่ไหม ปีกเลยพี่น้องเอ้ยตัวปีกตัวปีกคือตัวตัวที่มันใหญ่เต็มโตแล้ว
อี
ได้อยู่น้องเดือน
เราจับไม่ได้
หืม
มือค่ะมัน
ปีกอยู่ มันจะดีดมือเอ้าเอ้าตัวผู้พี่น้อง
อ้าวนี่มาอ้าวบปีกอันนี้นะดึกตืดตืด
ถึงแล้ว
น้อยน้อย
ฮะ
น้อยอันนี้
อ๋อมันหากระใหญ่ ถึงแล้วสันนิสัย
ลงไปสิ
ลายพี่น้องเอ้ยคุยจิรอบ่อึด ยามนั้นเขาจะกลขายตัวละบาทบ่สัตว์ บ่แม่นตัวละบาทเด้เนาะ ร้อยโตต่อแปดสิบบาทเขาจะเอาขายแต่เก่า
โอ้เสื้อฉันเปื้อนหมดเลย
น้องดีได้จักโตแล้วเนาะ
น้องหลีดน้องหลีดได้
<laughs> สิเมื่อยแต่ฮอดคนซับ
น้องหลีดได้ซับโตตัวที่สี่พึ่งตัวนี้
ได้สามตัว
ต้นนี้ว่าไอเขียงควาย
มันอยู่หกย่ำนะมันสิตื้นกว่าได้
ตัวนั้นมันไม่ใช่
เอ้าได้แล้ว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 ท่านผู้ชมตัวน้อยๆตัวน้อยๆใส่เข้าไป
ตัวน้อย
ตัวเล็ก
นางหลีดตัวนี้ด้วยนะนางหลีดควายที่ล้อนั่น
หวย ไอ้แข็มมาแล้วคุดที่หล่อแล้วพาไปหาหัวกระแปะได้
เออนะขากลับลงสิหากินเต็มที่แล้ว
หนาหนา
ไอ้ที่หล่อแต่ยังไม่เห็น
เห็นหรือยัง
ยังจ้ะ
จะได้จักโตแล้วพี่น้องเอ้ย มันคือฝนสิมาสิมาอยู่แต่ว่า ยังบ่ตก ถึงบ่
ไอ้
ถึงแล้วแต่ จะปีกหรือไม่ปีกก็ไม่รู้ ถึงแล้วเหรอ
ปีกไหม
ยังจ้ะ ถึงแล้วนี่ไงใช่เลย
ใส่
เออ มันโมเมนต์ที่เรา
อ้าว เริ่มมันโตอีสาน
จับแล้ว
นะจิ้งหรีด
เดนี่
ได้หรือยัง
ปีกจุ
ไม่ นี่ไง
ตัวเล็กๆเหมือนเดิม
ตรุยตรุย
เอาจ้ะ
ขี้ออก
มา
เมือง
ให้ท่านผู้ชมดูเลย
สวนค่ะ
อ้าวกำลังจะเปลี่ยนแต่ว่ายังบ่ยอม เปลี่ยนขุดกับเฮาเองพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วติลีดยัง ยังบ่ถึง
อย่าลืมไข่นั้นด้วย
อ้าวใครนะใครเดียว
นั่นลายอยู่แถวนี้นะบ่ได้อึดเด้ว่าจินี่ นี่ก็แม่น
อาคมคมอาคิม
เปลี่ยนน้องหลีดขุดพี่น้องเอ้ยโอ้เท่าแขน
ได้ตัวปีกด้วยนะคะ
เพื่อนเบิด ฮ้อนขนาดได้บ่
ได้ตัวปีก
น้องเดือนออกมาดูตัวปีก
ปีกจริงๆนะ ถ้ามันจริง
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวใหญ่จ้ะ จับไม่ได้
อย่าจับหนูนะ โอ้โห มันตัวผู้ซะด้วยท่านผู้ชม นี่
ตัวหมีได้
ตัวผู้ตัวผู้ตัวกุดกูดนะ
ตัวนี้ ยัง ว้า
โอ้ยค่ะไม่เอ้ย
ว
เนี่ย
น่ากลัวจัง
มันคือบ่ง
โบ
เว้ย
ไปเชิญเธอ
มาค่ะไปขุด อ่ะอ่ะ ไหนเทียมเก็บคือเก่า
น้องเรือคุณบุเทิง ถ้าหักไม้
นี่ขุดไว้นี่
เอาขุดพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินยำ
ไหน ไว้ไหน
หากินตอนแรงโอ้จะได้จากโตแล้ว
ไว้ไหนงู
หูมัน
เมื่อฮอด
งูอยู่ไหน
เมื่อฮอดแล้วนะ เมื่อฮอดแล้วนับเด้อไอ้เข็ม
อืม
ใหญ่เข็มเด้อไอ้เข็ม
มันไม่เห็นหูเลย
พูดให้โต๊ด
นี่ไง
ใครตด ผมไม่รู้หนูตดปะ
ไม่ใส่นะไม่ใช่หนูตดแต่หนูทำเสียง
ถึงอยู่หลิ
ไม่เห็น
หมอเทียงหน้าเลยพี่น้องเอ้ย น้องลีดกับน้องเดือนกันอยู่หลุมอยู่หลุมบ่อยู่น้ำ เล่นกับหมู่เพิ่นหลายคนอยู่อยู่หลุมบ่เดี๋ยวเพิ่นก็กลับ น้องลีดออกมาหน้าเพราะว่า เพิ่นดำหน้าเด้ พ่อเพิ่นดำนา เลยพี่น้อง ไปพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องที่เราก็ได้ประมาณสิบเก้าโตนี่แหละเพราะว่าเสียมเฮาหักก่อน เสียมเฮาดามหักพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้หยังจ่อย ประมาณเช้าแหละขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามารับชมพี่น้องไปแล้ว